สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk ค่ะ รายการทอล์กสบายๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบ แล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบัญญัติสิบประการค่ะ เชื่อว่าพี่น้องนะคะที่ได้อ่านพระคัมภีร์น่าจะเห็นได้อ่านได้ฟังหรือแม้แต่ได้ดูนะคะ เอ่อ ภาพยนตร์หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบัญญัติสิบประการนะคะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ จริงๆ แล้วมันคืออะไรนะคะ แล้วก็บัญญัติสิบประการในพระคัมภีร์เนี่ย ปัจจุบันนี้ยังคงใช้ได้อยู่ไหมกับผู้เชื่อในฐานะผู้เชื่อเองที่เราไม่ได้เป็นชาวยิวนะคะ และในวันนี้นะคะ ผู้ที่จะให้ความกระจ่างกับเราค่ะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากศิษยาภิบาลอาวุโสค่ะ อาจารย์มนูญศักดิ์กมลมาตยากุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ บัญญัติสิบประการคืออะไรคะ
บัญญัติสิบประการเนี่ยคือข้อกำหนดหรือว่าคำสั่งของพระเจ้า ที่เป็นมาตรฐานของการดำเนินชีวิตของชุมชนของพระเจ้า คือพวกอิสราเอลที่ออกมาจากอียิปต์ แล้วก็พระเจ้าโมเสสก็นำมาจนถึงภูเขา ซีนาย แล้วก็ที่นั่นเองเป็นที่ที่ เวลาเขาออกจากอียิปต์เนี่ยเขาออกมาแบบเหมือนผู้ลี้ภัยผู้อพยพ เดินทางกัน ใครไปก่อนก็ไปต่างๆเนี่ยออกมาแบบไม่มีระเบียบต่างๆมาถึงภูเขาซีนายเขาจัดระเบียบไป เพราะว่าเขาพระเจ้ารับอิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติของพระองค์ และพระองค์จะเป็นพระเจ้าของเขาเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้กฎระเบียบ มาตรฐานจริยธรรมของการดำเนินชีวิตของชุมชนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนของพระเจ้าเนี่ยต้อง follow ตามนี้ เพราะฉะนั้นบัญญัติสิบประการเนี่ยเป็นเหมือนกับ รัฐธรรมนูญอ่ะ คือเป็นกฎหมายใหญ่กฎหมายหลักแล้วมันจะมีกฎหมายย่อยๆที่ตามมาอีกทีหนึ่งแต่นี่คือกฎหมายหลัก สิบข้อ
เหมือนเซตกฎแล้วก็ ชีวิตก็ดำเนินไปตามกฎนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจากในพระคัมภีร์อะค่ะ ใครเป็นผู้ที่ได้รับบัญญัติสิบประการก่อนเป็นคนแรกคะ
ก็โมเสส
โมเสสเนาะ
ครับ
อืมอืมแล้วบัญญัติสิบประการถูกจดไว้ที่ไหนคะ
ก็บันทึกไว้บนแผ่นศิลา นะเอ่อ แล้วก็ original จริงๆต้นฉบับจริงๆ ก็คือเป็น เป็นเขาใช้พระคัมภีร์ใช้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้า เขียนบันทึกลงไปในแผ่นศิลานั้นไม่ใช่โมเสส เขียนนะพระเจ้า
ถ้าโมเสสเขียนเองคงนานอยู่นะคะกว่าจะได้ลงมา
ครับ
แล้วทำไมมันถึงสำคัญนะคะกฎบัญญัติสิบประการอันนี้
เพราะว่า มันเป็นการสะท้อนถึง คุณธรรมจริยธรรมมาตรฐานของการดำเนินชีวิตที่สะท้อนถึง พระลักษณะของพระเจ้า ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ เป็นพระเจ้าที่มีสติปัญญา จึงให้มาตรฐานดำเนินชีวิตที่ดีงาม และเพื่อชนอื่นๆนานาประชาชาติเนี่ย เขาจะได้รู้จักพระเจ้าโดย โดยชีวิตของชน อิสราเอลนะครับประชาชาติอิสราเอลจะสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าจากการดำเนินชีวิตตามบัญญัติสิบประการ
อืมซึ่งตรงนี้ก็คือทำให้บัญญัติสิบประการเนี่ยแตกต่างจากกฎเกณฑ์อื่นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมก็คือมันจะสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าเนาะเพื่อให้คนอื่นเห็นว่า
ครับ
คนที่ดำเนินชีวิตตามบัญญัติสิบประการในสมัยนั้นก็คือเป็นคนของพระเจ้านั่นเองแล้วก็ในในสิบข้อนั้นนะคะเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
สิบข้อนี้จะแบ่งออกมาเป็นสองหมวดใหญ่ๆ หมวดแรกก็ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ เป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้า นะว่า เอ่อเราจะสัมพันธ์กับพระเจ้ายังไง ในสี่ข้อแรก แล้วก็หกข้อหลังเนี่ย ก็คือความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกัน ว่า ในชีวิตของเราเราจะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์คนอื่นๆ
อืม
อย่างไรบ้าง
ค่ะก็คือเหมือนเป็น two way เรากับพระเจ้าแล้วก็เรากับคนอื่นอืมแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดเราเชื่อในพระเยซูแล้วนะคะเรายังจำเป็นต้องรักษาบัญญัติสิบประการอยู่ไหมคะ
ก็ยังต้องรักษาบัญญัติสิบประการอยู่เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานสากลทั่วไป ที่มนุษย์ควรจะดำเนินชีวิตยกเว้นอยู่ข้อหนึ่ง คือเรื่องของวันสะบาโต นะ วัน กฎบัญญัติข้อที่สี่ ที่ว่าไม่ให้ทำงาน ในวันสะบาโต เพราะว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสมัยพระเยซูคริสต์เยอะมาก พระเยซูนี่ถูกโจมตี คือในบัญญัติสิบประการนี้นะ ที่พระเยซูถูกโจมตีมากที่สุดคือข้อสี่ คือการทำงานในวันสะบาโต
อ่าที่ไปรักษาคนป่วย
ไปรักษาคนป่วยสาวกไปเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต อะไรต่างๆเนี่ย ช่วยคนในวันสะบาโตเขาก็จับผิด นะแล้วก็ สำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูแล้วนะพระองค์ก็เลยบอกว่า อนุญาต ให้ทำดีได้ในวันสะบาโต นะ แล้วก็คริสตจักรในยุคแรก เขาก็ไม่ได้ยึดถือวันเสาร์เป็นวันสะบาโตที่เขาจะหยุดพักจากการงานเขาเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์ ที่แต่เขาไม่ได้เรียกว่าวันสะบาโตเขาเรียกว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันนั้นเป็นวันที่พระเยซูฟื้นคืนพระชน เขาเลยเปลี่ยนมาเป็นวันนั้น เป็นวันหยุดพักเพื่อนมัสการยกย่องเฉลิมฉลอง การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้าแทน
ก็คือไม่ได้หยุดเฉยๆ หยุดมานมัสการพระเจ้าหยุดจากอย่างอื่นอืม
จุดมานมัสการพระเจ้า แล้วก็สามารถทำการดีได้ นะ จะเดินกี่กิโลก็ได้ สมัยนั้นคนยิวเขาบอกห้ามเดินสองเกินสองกิโลเมตร ในวันสะบาโต ห้ามยกของหนักกี่กิโลไม่ทราบผมผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็อะไรแบบนี้ห้ามห้ามจุดไฟ
ค่ะ
ห้ามทำอาหาร
ห้ามทำอาหารอ่า
อ่าอย่างเงี้ยแต่สำหรับ เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเนี่ยกฎเหล่านี้ เรายกเลิกหมด
อย่างในพระคัมภีร์เขาเลื่อยมาจากบัญญัติสิบประการมาจนถึงพระคัมภีร์ใหม่อะค่ะเขาบอกว่า เหลือเพียงสองข้อใช่ไหมคะในสมัยพระเยซู
ครับ
ใช่ไหมคะข้อนั้นคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือ คือหมายถึงว่าเขาก็สรุปไงว่าหน้าที่ต่อพระเจ้าเนี่ยก็คือให้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด หน้าที่ต่อมนุษย์คือให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง กุญแจสำคัญคือความรัก คือถ้าเรารักเนี่ย เราก็จะไม่ทำร้ายเพื่อนบ้าน ถ้าเรารักพระเจ้าเนี่ย เราก็อยากจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการทำบาปทำอะไรต่างๆก็จะหมดไปเพราะว่า ความรักของพระเจ้าเนี่ยจะ ทำให้เราเนี่ยอยากจะทำให้พระเจ้าเนี่ยพอใจคือเรารักใครเนี่ยเราก็อยากจะทำให้คนนั้นเขาพอใจไง ในตัวเราเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาไม่พอใจเราก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้น ในบัญญัติในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยจึงสรุปออกมาเป็นเรื่องความรักคือรักพระเจ้าแล้วก็รักผู้อื่นเหมือนรักตนเองมันก็จะครอบคลุมหมดเลย
อืมก็คือค่อนข้างครอบคลุมทีเดียวสำหรับสองข้อนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ในปัจจุบันเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเราละเมิดบัญญัติสิบประการมองย้อนกลับไปในพระคัมภีร์เดิมเนาะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เป็นผู้เอ่อกำหนดใช่ไหมคะจะถือว่าเป็นเป็นบาปไหมคะอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นบาปใช่บาปของการล่วงละเมิด
อืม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 เป็นบาปของการล่วงละเมิดนะคะทีเนี้ยก็จะมีบางคนบอกว่าบัญญัติสิบประการเนี่ยเป็นเพียงกฎเก่าเนาะสมัยนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าเป็นกฎของชาวยิวเราเป็นชาวไทยที่เชื่อพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงไหมคะอาจารย์
มันก็จริงในบางส่วนนะครับในกฎหมายย่อย ในอันนั้นต่างว่าแต่ว่ามันก็ หลายหลายอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเช่นอย่าฆ่าคนเงี้ยมันไม่ใช่เฉพาะยิวเท่านั้นอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อันนี้เคยให้เกียรติบิดามารดา อันนี้ก็คืออะไรที่มันทั่วไปนะครับอย่าโลภอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นเป็นหลักโดยทั่วไป แต่ว่าบางอย่างเนี่ยครับอย่างเช่นสบาโตเนี่ยก็คือสำหรับยิวใช่ สำหรับยิวแล้วเราก็ต้องเราต้องมา ดูด้วยนะครับแล้วก็จากบัญญัติสิบประการมันมีบัญญัติย่อยเช่นสัตว์มลทินต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ถือแล้ว นะเพราะฉะนั้นมันมีกฎบัญญัติบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ สัตวบูชา นะการถือเทศกาลต่างๆนะครับเทศกาลอยู่เพิงเทศกาลปัสกาต่างๆเราก็ไม่ได้ยึดถือแล้วเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนยิวโดยตรง
อ่า ที่มีสัก อี พี หนึ่งที่อาจารย์เคยบอกว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
อืมค่ะทีนี้แล้วถ้าสมมติในบัญญัติบางข้อที่ มันยัง apply กับชีวิตของเราได้อะค่ะถ้าเราเผลอทำผิดบัญญัติเหล่านั้นไปเช่นถ้าเขาบอกว่าอย่าโลภเราโลภ <laughs> เออ
เราก็ต้องเราก็ต้องกลับใจใหม่
เราทำยังไงดีอืม
นะแล้วก็สารภาพ
ค่ะ
ขอการยกโทษจากพระเจ้า
อืมแล้ว มันมีวิธีไหนไหมคะเอ่อที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตตาม บัญญัติของพระเจ้าได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ก็คือถ้าตามพระคัมภีร์ใหม่นะครับคือเราพึ่งพระวิญญาณนะครับถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนี่ย เอ่อเราก็จะทำตามบัญญัติของพระเจ้าได้โดยไม่ยากปัญหาของเราที่ทำไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของเนื้อหนังไงธรรมชาติบาปที่มักจะไปตามโลกนี้ตามกระแสของโลกตามใจตัวเราเอง ไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตามพระเจ้าอืมอืมอืมแล้วทีเนี้ยค่ะเอ่อบัญญัติสิบประการสอนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าคะ
น้ำพระทัยพระเจ้า อันนี้คือ คือสอนให้เราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ นะ และพระองค์ก็มี หลัก การนะที่กำกับไว้เพื่อเราจะไม่ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่หรือทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเราเอง มันมีหลักที่จะ ช่วยเหนี่ยวรั้งเราให้เรามีสติและให้เรารู้ว่าทางที่เราควรจะเดินเนี่ยมันคือทางนี้ นะ แล้วก็บัญญัติสิบประการนั้นมันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่หลงไปโดยการล่อลวงของมาร วิญญาณชั่วและระบบต่างๆของโลกนี้ที่พยายามดึงเราออก และนำเราไปสู่กับดัก ต่างๆของความบาปที่มาทำลายชีวิตของเรา
อืมอืมอืมซึ่ง จากที่เห็นหนึ่งถึงสี่แล้วก็หกถึงสิบอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรากับพระเจ้าเท่านั้นแต่ว่าเป็นเรากับ เพื่อนบ้านของเราเพื่อนมนุษย์ของเราด้วยก็เลยทำให้เราเนี่ยจะไม่
เพื่อนมนุษย์
เขาเรียกว่าอะไรคะทำบาปหรือว่าทำตามเนื้อหนังของตัวเองไปเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเวลาที่เนื้อเวลาเราเนื้อหนังมันชนะ การติดตามพระเจ้าเนี่ยค่ะมันมักจะเกิดขึ้นกับมนุษย์กับมนุษย์เสมอ ก็พระเจ้าก็รอบคอบมากเลยนะคะใช่ไหมคะ
ครับ อ่าครับพระองค์เข้าใจ
ความเข้าใจอืม
เข้าใจมนุษย์เพราะพระองค์สร้างมนุษย์มา
อืม อืมค่ะก็วันนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มาช่วยเอ่อเล่าให้กับพวกเราฟังนะคะเกี่ยวกับบัญญัติสิบประการเนาะเชื่อว่าพี่น้องนะคะน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อยากหนุนใจนะคะให้พี่น้องเนี่ยได้ติดตามพระเจ้าเนาะแล้วก็ใช้ความรักเป็นที่ตั้งนะคะว่าถ้าเกิดเรารักพระเจ้าเนี่ยเราอยากจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็ทำยังไงได้บ้างโดยการรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั่นเองนะคะก็วันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มนุนศักดิ์นะคะที่มาให้ความกระจ่างกับพวกเราค่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆจาก JAISAMARN Talk ค่ะสวัสดีค่ะ